สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับคุณครูเมย์นะคะ ในคลิปวิชาประวัติศาสตร์นะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะคะ ในเรื่องของปัจจัยสำคัญที่ช่วยส่งเสริมให้สุโขทัยนะคะ สามารถพัฒนาเศรษฐกิจให้เจริญก้าวหน้าได้นะคะ ซึ่งจะมีอยู่ด้วยกันสามประการนะคะ เด็กๆจะเห็นว่ารูปที่ครูให้ดูนะคะ จะเป็น บริเวณที่สันนิษฐานว่าเคยเป็นทำนบพระร่วงในสมัยสุโขทัยนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ ภูมิประเทศนะคะ สุโขทัยตั้งอยู่ในบริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำนะคะ ที่ราบเชิงเขาซึ่งเป็นแหล่งเพาะปลูกเลี้ยงสัตว์และจับสัตว์น้ำนะคะอ่าสองนะคะ ทรัพยากรธรรมชาตินะคะ สุโขทัยเนี่ยนะคะ จะมีพืชพันธุ์และทรัพยากรธรรมชาติต่างๆนะคะ อย่างอุดมสมบูรณ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็น ป่าไม้นะคะ สัตว์ป่าต่างๆนะคะ แล้วก็แร่ธาตุต่างๆนะคะ ต่อไปนะคะ ความสามารถของผู้นำนะคะ กษัตริย์ซึ่งเป็นผู้ปกครองของกรุงสุโขทัยนะคะ ทรงมีพระปรีชาสามารถในการคิดริเริ่มและดัดแปลงสิ่งแวดล้อมที่เอื้ออำนวยต่อการดำรงชีวิตของราษฎร อย่างเช่น สร้างทำนบกั้นน้ำไว้นะคะ เพื่อเก็บกักน้ำที่เรียกว่าทำนบพระร่วงแล้วก็ส่งน้ำไปตามคูคลองนะคะ สู่คูเมือง เพื่อระบายน้ำสู่พื้นที่เกษตรกรรมนะคะ จึงทำให้ประชาชนเนี่ยมีน้ำใช้สอยได้อย่างเพียงพอนั่นเองนะคะะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ พื้นฐานด้านเศรษฐกิจของสุโขทัยนะคะ ขึ้นอยู่กับอาชีพหลักของประชาชนมีอยู่ด้วยกันสามอาชีพ ได้แก่เกษตรกรรม หัตถกรรมแล้วก็การค้าขายนะคะ เกษตรกรรมเนี่ยสังคมสุโขทัยเป็นสังคมเกษตรกรรมนะคะ อาชีพหลักก็คือการเพาะปลูกการเลี้ยงสัตว์การทำนาทำไร่ทำสวนนะคะ พืชที่ปลูกกันมากก็จะเป็นข้าวมะม่วงมะขามหมากพลูนะคะ บริเวณที่ใช้เป็นพื้นที่เพาะปลูกเนี่ยนะคะ ก็ได้แก่ที่ราบลุ่มแม่น้ำปิงนะคะ แม่น้ำยมแล้วก็แม่น้ำน่านนะคะ เด็กๆจะเห็นว่า ในสมัยสุโขทัยนะคะ ข้าวเนี่ยนะคะ ข้าวเนี่ยมีความสำคัญมากนะคะ กับ คนในสมัยนั้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่นอาจจะเป็นข้าวเป็นมะม่วงเป็นมะขามเป็นหมากเป็นพลูซึ่งสามารถที่จะนำไปขายเพื่อสร้างรายได้ให้กับคนในสมัยนั้นนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ หัตถกรรมนะคะ หัตถกรรมที่สำคัญของสมัยสุโขทัยนะคะ ส่วนใหญ่เป็นการผลิตเครื่องสังคโลก หรือเครื่องปั้นดินเผานะคะ เครื่องสังคโลกของสุโขทัยที่ผลิตได้เนี่ยคือจานนะคะ ชาม แล้วก็ถ้วยต่างๆ นอกจากนั้นนะคะ ยังนิยมผลิตเครื่องสังคโลกในรูปแบบต่างๆ ตามความต้องการของผู้ซื้อ ไม่ว่าจะเป็น แจกันนะคะ เหยือก โถน้ำ โอ่ง แล้วก็ไหเป็นต้นนะคะ อ่ะ มาดูกันนะคะ อาชีพที่สามได้แก่อะไร อาชีพที่สามก็ได้แก่การค้าขายนะคะ ซึ่ง การค้าขายในสมัยสุโขทัยนะคะ จะเป็นการค้าแบบเสรีนะคะ ทุกคนเนี่ยมีอิสระในการค้าขายทุกคนเลยนะคะ รัฐไม่จำกัดชนิดสินค้าและไม่เก็บภาษีผ่านด่านที่เรียกว่าจังกอบนะคะ เจ้าอะงอจังกอบกอบนะคะ จังกอบ ผู้ใดอยากค้าขายอะไรก็ไม่มีการห้ามนะคะ มีการค้าสัตว์ชนิดต่างๆ อย่างเช่น ช้าง ม้า วัว ควาย เป็นต้นนะคะ ตลอดจนการค้าแร่เงินแล้วก็แร่ทองนะคะ นอกจากนี้นะคะ จะมีการค้าขายภายในราชอาณาจักรแล้วเนี่ย ยังมีการค้าขายและแลกเปลี่ยนสินค้ากับอาณาจักรต่างๆที่อยู่ภายนอกอาณาจักรสุโขทัยอีกด้วยนะคะอ่าเด็กๆจะเห็นว่าปัจจัยสำคัญที่ช่วยส่งเสริมให้สุโขทัยสามารถพัฒนาเศรษฐกิจให้เจริญก้าวหน้าได้นะคะ จะมีอยู่ด้วยกันสามประการได้แก่ ภูมิประเทศ ทรัพยากรธรรมชาติ แล้วก็ความสามารถของผู้นำนะคะ แล้วก็อาชีพหลักสามอาชีพก็คือเกษตรกรรม หัตถกรรม แล้วก็การค้าขายนั่นเองนะคะอ่ะเด็กๆคะการบ้านนะคะ การบ้านคุณครูจะให้เด็กๆทำกิจกรรมพัฒนาการเรียนรู้ที่สี่นะคะ ก็คือให้เด็กๆเนี่ยอธิบายปัจจัยสำคัญที่ช่วยส่งเสริมให้สุโขทัยสามารถพัฒนาเศรษฐกิจให้เจริญตามหัวข้อที่กำหนดให้ถูกต้องนะคะ คุณครูมีตัวอย่างให้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น ภูมิประเทศนะคะ เด็กๆอาจจะเขียนว่าตั้งอยู่บริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำที่ราบเชิงเขานะคะ ที่เป็นแหล่งเพาะปลูกเลี้ยงสัตว์นะคะอีกสองข้อก็คือข้อสองกับข้อสามนะคะ ในหน้าที่หกสิบสาม คุณครูให้เด็กๆทำเป็นการบ้านนะลูกนะ เพราะฉะนั้นคุณครูให้ตัวอย่างไปแล้วนะคะ หวังว่าเด็กๆคงจะเข้าใจนะคะ โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ เด็กๆ